สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับลุงจืดกันอีกแล้วนะครับ นาทีนี้ตลาดรถยนต์ในบ้านเรากำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะใน segment นี้ นี่คือ segment B-SUV ซึ่งในกลุ่มนี้จะมีรถอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ นั่นคือ Mitsubishi XForce HEV หรือเราจะเรียกว่า Hybrid ก็ได้ ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด Mitsubishi XForce มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Double Overhead Camshaft พร้อมกับวาล์วแปรผันอัจฉริยะไมเวก 16 วาล์ว ขนาดเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร กำลังสูงสุด 107 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดถึง 134 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาที มอเตอร์ขับเคลื่อนให้แรงม้าสูงสุดถึง 116 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง 255 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ออโต้ 2 สปีด Transaxle ให้ความประหยัดสูงสุดถึง 24.4 กิโลเมตรต่อลิตร หากเราเทียบกับขนาดของบอดี้ที่ใหญ่โต แต่สามารถทำความประหยัดได้ถึง 24 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปเนี่ย ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ หากเราทำการแกะไส้ในของเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ รวมไปถึงมอเตอร์ขับเคลื่อน เราจะพบว่ามันมีความพิเศษหลักๆอยู่ 2 ประการ นั่นคือแรงม้าของเครื่องยนต์ต่ำ แต่แรงม้าของมอเตอร์ขับเคลื่อนสูงกว่า ซึ่งเหตุผลหลักๆที่ทาง Mitsubishi XForce ทำแบบนี้ก็คือ รถคันนี้จะใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนเป็นหลัก ซึ่งข้อดีของการใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนก็คือ เขาจะมีกำลังที่สูง แรงบิดดีในรอบต่ำ อัตราเร่งแซงดีมาก และไม่ต้องรอรอบเหมือนเครื่องยนต์ แต่ในขณะเดียวกัน ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนของทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จะมีข้อจำกัดก็คือ เมื่อความเร็วรอบสูง เขาจะกินไฟฟ้ามากกว่าปกติ ดังนั้นทาง Mitsubishi จึงได้ทำการแก้ไขข้อจำกัดนี้ ด้วยการใช้เครื่องยนต์มาช่วยขับเคลื่อนในรอบปานกลางหรือความเร็วปานกลาง และใช้เครื่องยนต์ขับเคลื่อนเป็นหลัก และมีมอเตอร์เสริมในช่วงความเร็วสูง ซึ่งความชาญฉลาดของ Mitsubishi นะครับ คือเขามี 2 เกียร์ ก็คือเกียร์ต่ำและเกียร์สูงในตัว โดยในความเร็วต่ำ เครื่องยนต์จะทำหน้าที่เพียงแค่ปั่นไฟ เพื่อส่งไปยังมอเตอร์ขับเคลื่อน แต่ในความเร็วปานกลาง เครื่องยนต์จะช่วยขับเคลื่อน โดยใช้เกียร์ต่ำ และในความเร็วสูง เครื่องยนต์จะถูกใช้ในการขับเคลื่อนเป็นหลัก โดยใช้เกียร์สูงนั่นเอง ซึ่งระบบนี้เหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน เช่น ระบบไฮบริดของ Toyota เขาจะมีแค่เกียร์เดียว ระบบ eHEV ของ Honda ก็มีแค่เกียร์เดียว รวมไปถึง e-Power ของนิสสันก็จะมีแค่เกียร์เดียวเช่นเดียวกัน ผลลัพธ์ที่ได้คือเขาจะขับสนุกกว่า อัตราเร่งดีกว่าคู่แข่ง ด้วยมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ใหญ่กว่า แต่ในขณะเดียวกัน เขายังสามารถทำความประหยัดได้ถึง 24.4 กิโลเมตรต่อลิตร ในขนาดบอดี้ที่ใหญ่กว่า และน้ำหนักที่มากกว่านั่นเอง มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หลายๆ คนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า ระบบไฮบริด eHEV e-Power PHEV EREV และ EV มันต่างกันยังไง แล้วมันมีข้อดี ข้อด้อย ข้อจำกัดอะไรบ้าง แต่ละระบบมันเหมาะสมกับใครบ้าง ข่าวดีคือลุงจืดเคยทำคลิปแยกเอาไว้แล้ว แตะที่ลิงก์ข้างบน แล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง แต่ว่าชมคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันนะครับ FC จุดเด่นถัดมาก็คือในเรื่องของการพับเบาะนั่นเอง เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่ายุคนี้ car camping กำลังมาแรง รถคันไหนที่สามารถดัดแปลงให้กินในรถนอนในรถได้ มักจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ DIY นิดๆหน่อยๆดัดแปลงนิดๆหน่อยๆโยนที่นอนปิกนิกเข้าไป โยนผ้าห่ม โยนหมอนเข้าไป ขับรถไปจอดยังสถานที่ท่องเที่ยวที่เราชอบ ทานดินเนอร์ชมพระอาทิตย์ตกดิน นอนในรถสักคืน ตื่นเช้ามาทานกาแฟชมพระอาทิตย์ขึ้น หลังจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านได้ทันที โดยที่ไม่ต้องเก็บเต็นท์ ฝนตกก็ไม่ต้องกลัว มีคนแปลกหน้ามาก็แค่ล็อกรถ นี่แหละครับคือความพิเศษของ Mitsubishi XForce หากเพื่อนๆอยากรู้ว่าความยาวของเบาะและความกว้างของห้องโดยสาร หลังจากที่ทำการพับเบาะลงไปแล้ว มันกว้างและยาวแค่ไหน ลุงจืดเคยทำคลิปแยกเอาไว้แล้ว แตะที่ลิงก์ข้างบน แล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับเพื่อนๆลุงจืดขอฝากคลิปดีๆอีกหลายคลิปเลย แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง เลือกชมคลิปที่ถูกใจได้เลยนะครับและหากเพื่อนๆต้องการแสดงความคิดเห็น อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ